ก็สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่ในแมปอะไรวะจำชื่อไม่ได้เหมือนเดิมแล้วช่างมันเถอะ นะครับผมก็เราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาเล่นโหมดยากแบบโซโล่ให้ทุกคนดูนะครับผม ว่ามันยากมากนะครับผม เราจะเล่นแบบโซโล่นะ แต่เล่นหลายคนมันก็ยากอยู่ดีครับผม นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมส่วนไอ้หน้าจอตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะผมมันบั๊กอะไรของมันไม่รู้นะฮะ ไป เดี๋ยวใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนหนึ่งไลค์นะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยครับโหมด hard นะครับ โอเคมาครับทุกคนเล่นโหมด ปานกลางนะครับผมไป แล้วก็เลือกโหมดเมืองนะโหมดนี้เล่นง่ายสุดแล้วทุกคนก็ พยายามเล่นโหมดนี้กันนะผมโหมดมันง่ายสุดละเอาจริง คือมันมองมันเห็นง่ายด้วยแหละประเด็นอะ มันแบบ นั่นแหละตอนมืดมันจะไม่มืดเกินไปนะผม มันจะมีโหมดมืดด้วยแหละผมก็อาจจะไม่มืดเกินไปนะฮะโหมดนี้ คือแบบสว่างสว่างนะครับผม โอเค ก็แนะนำให้เป็น Dark Speaker Man นะครับผม นี่เลย ตัวนี้นะครับผม ตัวคีย์เด็ดในอัปเดตนี้ครับผม skill คือโคตรดีครับผมทุกคนใช้แบบเก่งๆอะนะ แบบ skill R เนี่ยถ้าใช้แบบแม่นๆนี่คือ ไงก็ชนะแบบชัวร์ๆนะผม มันแรงนั่นแหละ skill R ครับผม มันแรงมากนะ ก็แนะนำให้จัดการตัวใหญ่ๆก่อนนะครับผม แล้วก็ลำโพงคำรามใส่ตัวเล็กนะครับผม ลำโพงตัวนี้ถ้าใส่ตัวเล็กมันจะแรงกว่านะครับผม อันนี้ก็รอนะผมแล้วก็พุ่งเข้าไปนี่ อันนี้นะผมแล้วก็ skill F นะผมใส่ แล้วมันก็จะตายแบบนี้นะผมตายง่ายมากนะใช้ skill F อะ โคตรแรงเลย กับ skill R นะผม skill R นี่แนะนำให้ใช้บ่อยๆนะเพราะมันโหลดเร็วมากครับผม มันกดตีธรรมดานะทุกคนก็พยายามกดตีธรรมดาไว้นะแรงอยู่ โอเค ส่วนที่เหลือก็คือบั๊กนะผมบั๊กหมดเลยนะตรงนั้นนะ ตัวสุดท้ายตัวนี้ก็บั๊กครับผม เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ไม่เรียบร้อยด้วยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวขอปรับภาพนิดหน่อยนะครับผม โอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เกิดการพวกแมงมุมครับ กำลังใส่ครับกำลังใส่ ปึ๊บ แมงมุมนี่ตัวปัญหาเลย กับตัวใหญ่นี่คือแบบตีป้อมโคตรแรง เอา ตัวธรรมดาก็ได้วะ ปึ๊บปึ๊บตายโอเค เรียบร้อย ต่อไปก็เหลือตัวพวกติดบั๊กแล้วนะฮะ อ่ะ ก็จะมีบางช็อตที่ไม่โดนนะครับผมก็ ปกติแล้วมั้ง นะครับผมก็ บางช็อตก็อาจจะไม่โดนนะครับตัวนี้ skill มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดหน่อยครับผม skill R อันนี้ค่อนข้างที่ใช้ยากนิดหน่อยนะ ปึ๊บ ฟันกลับหลังนะผม โอเค แต่พวกตัวติดบั๊กนี่ไม่ต้องรีบเคลียร์ก็ได้ครับผมก็พยายามแบบ คือเหมือนแบบให้รีเลือดแบบฟรีๆนะครับผมรีเลือดแบบเนี่ย เดี๋ยวไปรีแป๊บนึงนะฮะ คือระบบนี้ก็ดีอยู่นะก็ดีอยู่ นะครับผม แต่ว่าตัวที่มันเดินอืดๆเนี่ยผม ก็น่าจะแบบนั่นแหละ ไม่ใช่พวกลาสนะผมไม่ค่อยมีพวกปีกเท่าไหร่นะผม แต่ว่าเป็นพวกทีวีแมนไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะผม แต่ลาสปีกเกอร์แมนนี่แหละปัญหานะผม โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนู้นต่อเห็นอยู่ ไม่พอดิคือชนะได้เลยนะผม ต้องรีบต้องรีบ ใช้เลยครับผมใช้ลำแสงไปเลยไม่ต้องกลัวครับผมต้องไปล่าลำโพงเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เติมนี่ค่อนข้างเนี่ยเหนื่อยนะผม เหนื่อยมากนะ แต่ว่าถ้าฉายไม่โดนก็เท่านั้นนะผม ต่อยไปครับผม ใช้ลำแสงอีกรอบหนึ่งก่อน มันมีตัวเล็กกำลังตีป้อมอยู่ผมก็เลยต้องฉายลำแสงไปนะ โอเค มานี่ มาจ้า ลำโพงก็ถือว่าแรงมากผมก็พยายามใช้กันนะร่างนี้ร่าง80 Robux คือคุ้มนะเอาจริงคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ แต่ถ้าเบื่อเนี่ยก็คือจบนะผมก็คือเสียดายเลยนะ ก็ใช้ร่างลำโพงเคลียร์ได้ครับผมวันนี้ คือตีท่าซีนีมาร่างลำโพงคือโคตรโกงนะครับผม โกงมากตอนนี้คือโกงมากๆเลยนะ คือฉายลำโพงไปทีเดียวคือพวกสไตเดอร์คือไงก็ตายครับผม เรียบร้อยตายหมดนะตายหมดเรียบร้อยตายหมดเลย คือมีปุ๊บคือง่ายเลยอะ โอเค เอาไว้เคลียร์พวกตัวเล็กๆละ ก็ใช้ลำแสงไปเลยว่าเรามีลำโพงอยู่แล้วนะแว่น ก็กันไม่ได้แล้วผม โกงมาก ตัวนี้คือเดอะแบกแล้วผม โดนคู่ด้วยกรงเล็บเนี้ย คือจะเล่นไปถึงจุดนี้ได้ผมแล้วก็ใช้ร่างซีนีมาแล้วผมก็คือแบบ มั่นใจได้เลยว่าชนะ มั่นใจได้เลยว่าก็ชนะนะครับผม แต่ก็อย่าประมาทนะผมว่าแม่ง โอเคใช้ร่างลำโพง แม่งเอ้ยไม่นึกเสียดายอาวุธทั้งนั้นแหละ โอเคใช้ร่างลำโพงไป โอ้ยใช้ลำแสงก่อนอันนี้ อ้าวแพ้โอ้โห นั่นแหละครับผมตัวเลเซอร์ปัญหาใหญ่นะครับผม บทสรุปก็คือก็แพ้นะครับผมเพราะว่า มันยากเกินไปนะผมคือมันยากเกินไปจริงๆนะ แบบ มันยากจริงๆอ่ะ ไอตัวเลเซอร์คือแบบปัญหาใหญ่แล้วผมก็คือ ถ้าหาทีมได้ก็เล่นเป็นทีมนะผมแนะนำเลยเล่นเป็นทีมดีกว่าแล้วผม แต่ขอเป็นทีมแบบดีๆนะผมแบบไม่ใช่แบบพวกกดออกแล้วผมอันนั้นนะคือแบบ อันนั้นเล่นไม่ได้แล้วผม อันนี้ก็ประมาณ บ่ายสองยี่สิบห้า ครับผมก็โอเค ก็ใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะโอเคใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากครับผมโอเคเดี๋ยวไปแล้วผมก็คือสรุปก็คือไม่ไหวแล้วผมเล่นเป็นทีมดีกว่านะ